สวัสดีครับผม Kasit Piromya อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็โดยที่เราอยู่ในช่วงฮันนีมูนกับรัฐบาลชุดใหม่ของไทยเรา ภายใต้การนำพาของท่านนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสิน ผมก็จะใคร่ขอถือโอกาสนี้ พูดคุย นะเกี่ยวกับ รัฐบาลใหม่สักนิดหนึ่งเพราะว่าพวกเรา ก็คงได้ฟังการอภิปรายในรัฐสภา ว่าด้วยนโยบาย บริหารปกครองประเทศของ รัฐบาลชุดใหม่ที่สภามาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้แบบสดๆร้อนๆก็พอที่จะทราบ ความเป็นไปในรัฐสภาโดยเฉพาะข้อเสนอ ของฝ่ายรัฐบาล แล้วก็ข้อท้วงติงคัดค้าน ของฝ่ายค้าน นะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเมืองในระบอบ รัฐสภาแบบประชาธิปไตยนะครับ ก็ต้องติดตามกันไปว่า แล้วรัฐบาลจะทำได้จริงมากน้อยแค่ไหน ตามคำมั่นสัญญาที่ได้เคย ให้ไว้กับประชาชนพลเมือง ทั้งในช่วง การรณรงค์หาเสียง จนถึงวันเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ศกนี้ที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาของการ อะไรครับเตรียมฟอร์มรัฐบาล ก็ได้มีการพูดจากันมากว่าอยากจะนำพา ประเทศไทยไปใน ทิศทางใดแล้วก็มาจบสิ้นก็เมื่อวันที่ อะไรครับ เมื่อวันจันทร์อังคาร ของวันที่ 10โทษทีฮะวัน จันทร์วันอังคาร หยุดนิดผมจำวันไม่ได้ ของวันอะไรวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาวันนี้วันอะไร อ๋อของวันที่ 11 12 กันยายนที่ผ่านมาที่รัฐสภานะครับเราก็ได้ฟังกันมาแล้วคราวนี้ผมก็ได้ร่วมฟังด้วย ไม่ใช่โดยตลอดนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ของการอภิปรายก็อยากจะมาขอแสดงความคิดเห็นสักนิดหนึ่ง แล้วที่ผมก็ค่อนข้างจะ ผิดหวังดีกว่า ที่ว่าท่านนายก เศรษฐาทวีสินนั้นเนี่ย ซึ่งมาจากครอบครัวที่มีอันจะกินตระกูลเก่าแก่ของสังคมไทย มี การศึกษาที่ดี ได้เห็นโลกมาก ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจทางด้าน อสังหาริมทรัพย์ นะครับท่านก็มีความรู้มาก มีประสบการณ์มากประสบความสำเร็จในชีวิต ผมก็คิดว่าในถ้อยแถลงของท่านนายก เศรษฐาทวีสิน ที่รัฐสภาเมื่อวันที่ 11-12 กันยายนดังกล่าวนั้นเนี่ย จะเต็มไปด้วย ไฟนะครับ ของความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการที่จะนำพาประเทศไทย ให้ก้าวไปให้ได้ไกล อย่างสง่างามแล้วก็ยิ่งใหญ่ แต่ผมก็เองก็อยากจะฟัง นะความในใจของท่านนายก เศรษฐาทวีสิน ว่าท่านคิดอ่านอย่างไรกับบ้านเมือง แล้วอยากจะปรับปรุงบ้านเมืองให้มันเจริญก้าวหน้าโดยเร็วได้อย่างไร ในเมื่อท่านมี คณะรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากอย่างท่วมท้นในรัฐสภาในสภาผู้แทนราษฎรเป็นสำคัญ แต่วิสัยทัศน์ก็ดีความในใจก็ดีการที่จะเอาแชร์ประสบการณ์เพื่อจะใช้มาเป็นเครื่องมือกลไกในการนำพาประเทศนั้น มันก็ไม่ได้ออกมาฮะ เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะอ่านถ้อยแถลง ในรัฐสภาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานั้นมันก็ดูจืดจืดชืดชืดก็อย่างนั้นอย่างนั้น ก็เมื่อลูกน้องเขียนมาให้อ่านฉันก็อ่านไปอย่างนั้น มันไม่ได้ใส่ซึ่งอารมณ์ นะครับอุดมคติอุดมการณ์ความปรารถนาอันแรงกล้าเนี่ย เข้าไปในถ้อยแถลงมันก็เลย ไม่ได้เร้าใจไม่สามารถที่จะ เป็นอะไรแรงดลใจแล้วก็ผลัก กำลังใจให้กับประชาชนพลเมืองได้นั่นก็เป็นอันที่หนึ่งที่ผมคิดว่า ท่านนายกเศรษฐาทวีสินได้เสียโอกาสไปนะครับส่วนประเด็นที่สอง นะการที่จะมีถ้อยแถลงแบบนี้ มันมักจะเป็นเรื่องของว่าจะนำพาประเทศไทยไปที่ไหน นะฮะจะขึ้นไปสู่อวกาศจะลงไปใต้มหาสมุทรหรือจะวิ่งไปรอบโลกอะไรพวกนี้มันต้องพูดในแบบนั้นนะฮะแล้วผมก็อยากจะยกตัวอย่าง 2-3 ประเทศ เอาอย่างประเทศพูดจีนเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาจะนำพาประเทศเพื่ออยากจะเป็นเลิศในเรื่อง AI Artificial Intelligence จะมีการค้นคว้าอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยสติปัญญาของตนเองไม่ต้องไปพึ่งพา อเมริกันหรือว่าอินเดียนะฮะฉันจะต้องพัฒนา AI ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งในโลกในเรื่อง AI ถ้าเผื่อประสบความสำเร็จเรื่องนี้ยังเรื่องไหลแล้วอย่างไรแล้วเนี่ยมันก็จะใช้ไปในทั่วทุกอุตสาหกรรมแม้กระทั่งการรักษาพยาบาลกิจการอวกาศอาวุธยุทโธปกรณ์นั่นหมายว่าเขาอยากจะเป็นเลิศ ในเรื่อง AI มันเป็นนโยบายเป็นเป้าหมายแห่งชาติมันจะนำพาจีนออกไป นะครับให้เป็นที่หนึ่งในเรื่องเทคโนโลยีว่าด้วยการสื่อสารแล้วก็เรื่องสิ่งประดิษฐ์คิดค้นต่างๆนานาเหล่านี้ นะส่วนอันที่สองเขาก็บอกว่าไอ้ตอนนี้เนี่ย นะครับตลาดโลกมันก็ถดถอยลงไปด้วยเหตุผลตั้งแต่โควิด 19 อะไรมาแบบนี้จะพึ่งพาตลาดโลกอย่างเต็มที่เป็นโรงงานส่งออกไปเต็มที่เนี่ยมันก็ไม่ได้นอกจากนั้นแล้วมันก็เกินไอ้อะไรมาตรการกีดกันของสหรัฐอเมริกามีเกินเผชิญกับมาตรการคว่ำบาตรเขาก็บอกว่าถ้าเพราะฉะนั้นจีนจะต้องพึ่งตลาดโลก เป็นสำคัญเพื่อการทำมาค้าขายอีกต่อไปดังที่ได้ทำมา30 ปีเนี่ย ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเป้าหมายเขาต่อไปนี้คือเขาจะหันกลับมาเพิ่ม ตลาดภายในเสริมสร้างตลาดภายในลดการพึ่งพาตลาดโลกเพราะฉะนั้น2เรื่องนะครับ เรื่อง AI อาจจะรวมไปถึงกิจการอวกาศ แล้วก็เรื่องการเสริมสร้างตลาดภายในลดการพึ่งพาตลาดข้างนอกเพื่อความอยู่รอด มันก็เป็นเป้าหมายแห่งชาติที่จะทำให้จีนเนี่ย สามารถที่จะนำพาตัวเองเข้าไปได้อีก 10-20 ปีข้างหน้าแล้วก็รักษาระดับของการพัฒนาประเทศระดับความเป็นอยู่ค่าครองชีพรายได้ต่อหัวต่อคนเพิ่มยิ่งขึ้นเป้าหมายของเขาค่อนข้างจะแน่ชัดนะฮะหรือว่าจะเป็นสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆนิดเดียว ผู้นำของเขาชุดนี้ เขาก็บอกว่าเขาจะมุ่งในการที่จะช่วยคนชราเพราะว่าสังคมสิงคโปร์เหมือนกับสังคมไทยสัดส่วนของประชากรที่อายุ 60 ขึ้นไปเนี่ยมันสูงยิ่งขึ้นเป็นลำดับ เขาก็บอกว่าเราจะดูแลคนชราอย่างไรเขาก็มุ่งไปที่เรื่องที่อยู่อาศัยสภาพแวดล้อม การสันทนาการการรักษาพยาบาล นะให้คนแก่ได้อยู่อย่างมีความสุขพอเพียงปลอดภัย นะครับสามารถที่จะดำรงชีวิตได้แล้วก็อยู่ท่ามกลางสังคมหรือชุมชนที่มีความเอื้ออาทรต่อกัน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดถึงคนแก่คนเฒ่า เขาก็คิดถึงคนหนุ่มคนสาวด้วยว่าเริ่มทำงานแล้ว ไม่มีที่อยู่อาศัยของตนเองแล้วจะทำยังไงให้คนหนุ่มคนสาว แต่ละคนเนี่ย สามารถที่จะทำงานแล้วก็มีเงินที่จะผ่อนอพาร์ตเมนต์ผ่อนบ้านได้โดยที่รัฐบาลจะเข้าไปช่วยเหลือตั้งแต่ต้นเพื่อให้คนหนุ่มคนสาวนั้นสามารถมีที่อยู่ของตนเอง นะฮะในพื้นที่ที่พอเพียงเช่น2ห้องนอนแต่ว่ายังไม่มีเงินพอที่จะไปจ่ายหรืออะไรทำนองนี้รัฐบาลก็จะมาช่วยในระยะเริ่มต้นเพื่อให้ตั้งไข่ได้ นี่ก็เป็นว่ารัฐบาลสิงคโปร์เขาก็คิดถึงคนแก่คนหนุ่มคนสาวเป็นสำคัญนะส่วนอันที่สองเขาจะยังไงเขาก็บอกว่าต้องรักษาความซื่อสัตย์สุจริตและก็ระบบคุณธรรม ของคนสิงคโปร์ทั้งหมดฝ่ายการเมือง ฝ่ายข้าราชการประจำ ฝ่ายธุรกิจประชาชนพลเมืองด้วยไปเพราะว่าเขาบอกว่า ความซื่อสัตย์สุจริตของสิงคโปร์นั้นเนี่ย เป็นจุดขายที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งของสิงคโปร์ที่ทำให้ต่างชาติมาทำมาหากิน เพราะว่ามันไม่มีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วเขาก็มุ่งมั่นมากว่าจะต้องไม่ให้มีเรื่อง การทุจริตคอร์รัปชันและเมื่อเกิดขึ้นเขาดำเนินการทันทีทันควันอย่างไม่รอช้า นะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะนี่ก็พูดให้ฟังแล้วเขาก็จะไม่มาอ้างเช่นบอกว่ามีผู้ที่ทุจริตอยู่ในรัฐสภาแต่ตอนนี้ไปเอาตัวมาเข้าคุกไม่ได้เพราะว่ามีการปกป้องคุ้มครองผู้ที่มีตำแหน่งในรัฐสภาผมคิดว่าที่สิงคโปร์เขาไม่เล่นด้วย กับไม่เหตุผลหรือกฎเกณฑ์กติกางั้นเมื่ออยู่ทำความผิดจะอยู่ในสถานะใดอยู่ก็ต้องไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เป็นสำคัญนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาตั้งมั่นไว้จะเป็นอุดมการณ์แห่งชาติก็แน่นอนส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือความพัฒนาบุคลากรนะฮะแล้วก็สภาพแวดล้อมของประเทศนั้นให้รองรับธุรกิจต่างๆโดยเฉพาะธุรกิจทางด้านเทคโนโลยี ทางด้านชีวภาพอะไรต่างๆเหล่านี้ก็หมายความว่าเขาต้องพัฒนาคน แต่ว่าเขาคนเขาไม่พอเพราะฉะนั้นเขาก็รับนักวิทยาศาสตร์นักคิดนักอะไรมาจาก ต่างประเทศเขาก็ไม่ได้มีประเด็นปัญหาว่าเงื่อนไขของตรวจคนเข้าเมืองมันสลับซับซ้อนมากมายเขาให้ความสะดวกอย่างเต็มที่ผมก็ยกตัวอย่างมา2ประเทศว่าแต่ละประเทศจีนใหญ่ที่สุดในโลกสิงคโปร์ประเทศนิดเดียวเขาก็มีเป้าหมายแน่ชัดว่าเขาจะนำพาประเทศไปอย่างไรแต่ว่าถ้อยแถลงของรัฐบาลใหม่ของเรา ภายใต้การนำพาของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินมันไม่ได้ไปอย่างนี้อย่างไรนะมัวแต่สารวนกับเรื่องเฉพาะหน้าเรื่องหาคะแนนนิยมเฉพาะหน้าในเรื่องของประชานิยม นะฮะและที่มันสำคัญที่ผมไม่เห็นด้วยอันหนึ่งก็คืออย่าไปสารวนกับเรื่องรถไฟฟ้า ลอยอากาศ BTS ว่าจะให้ลดเหลือ 20 บาท รัฐบาลให้ความสำคัญกับคนเพียง 5 ล้านคนที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นเอง ขณะที่ในต่างจังหวัดรถไฟรถรางก็ไม่มีถนนก็ไม่มีไฟฟ้าก็ยังไปไม่ถึง แล้วทำไมรัฐบาลชุดนี้ถึงจะมาเอาใจกับคนกรุงเทพล่ะครับมันไม่ถูกต้องอะนะฮะ นี่ก็เป็นตัวอย่างว่ารัฐบาลไม่ได้มีการมองอะไรอย่างทั่วถึงแล้วก็เสริมสร้างความเสมอภาคแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำแต่นี่ก็มาสารวนกับเรื่องรถไฟฟ้า BTS กับคนกลุ่มน้อยของประชาชนพลเมืองแล้วอีก60 ล้านคนว่าอย่างไรผมคิดว่านี่เป็นความล้มเหลวตั้งแต่ต้นแล้วมันก็เป็นการสะท้อนว่ารัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนั้นไม่ได้คิดในเรื่องของการเสริมสร้างความทัดเทียมและเสมอภาคในสังคมก็เป็นข้อสังเกตแค่นี้ฮะในระยะเวลาอันสั้นก็สวัสดีครับ